คำเตือนการดาวน์โหลด APK ในเว็บไซต์มีความเสี่ยงติดไวรัส คลิปนี้สำหรับผู้ชมที่สามารถรับความเสี่ยงนี้ได้เท่านั้น ถ้ากลัวหรือไม่มั่นใจดูพี่ The Joy เล่นปลอดภัยที่สุด และโทรศัพท์มือถือบางรุ่นอาจจะไม่รองรับแอปพลิเคชันนี้ ถ้าทำให้คนไหนไม่พอใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy วันนี้พี่ก็จะมาสอนโหลดเกมนอนสู้ผีหรือเกม haunted Dorm ใน mod ที่ชื่อว่าประตูโคตรเยอะนะครับผมคุณผู้ชมนี่ ประตูอย่างเยอะครับคุณผู้ชม <laughs> เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนอยากเล่นนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าวิธีโหลดเป็นยังไงนะฮะ แล้วยิ่งไปใหญ่ก็คือไม่รู้ว่าลิงก์อยู่ที่ไหนนะครับ ไม่รู้ว่าใต้คลิปคืออะไรนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาสอนเลยนะฮะสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ
Okay.
ลิงก์ไปเอาจากที่ไหน พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สมมุติว่าคลิปนี้คือคลิปที่คุณผู้ชมดูอยู่นะครับ คุณผู้ชมก็กดที่ชื่อคลิปตรงนี้นะฮะนี่จิ้มไปเลยนี่ ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปตรงนี้เขาเรียกว่าใต้คลิปนะครับผม โอเค ลิงก์เนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะฮะคุณผู้ชม ลิงก์ดาวน์โหลดนอนสู้ผี mod ประตูเยอะนะฮะ เราก็กดลิงก์ตัวนี้เข้าไปเลย ก็จะเด้งมาหน้าเมื่อกี้นะฮะคุณผู้ชม จะช้านิดนึงนะ โอเคนะคุณผู้ชม ก็จะเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็กดตรงที่สีแดงนะฮะคุณผู้ชม กดได้เลยนี่ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ ไฟล์ก็จะเป็น TPFYFFB นะฮะ เป็น APK นะคุณผู้ชม แล้วก็กดดาวน์โหลดสีน้ำเงินเลยนะ โอเคนะ ถ้าดาวน์โหลดแล้วนี่ โอเคนะ มันก็จะประมาณนี้ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เราเปิดแอปนะฮะ เปิดเลย โอเค นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ ให้เรากดติดตั้งนะฮะคุณผู้ชม โอเค โทรศัพท์ของพี่ก็จะสแกนแอปนะครับคุณผู้ชมก็ขึ้นว่าปลอดภัยนะฮะสำหรับคนที่เพิ่งโหลดใหม่นะฮะคุณผู้ชมมันอาจจะขึ้นว่าเป็นเว็บอันตรายนะฮะคุณผู้ชมให้เรากดตรงที่รายละเอียด แล้วก็กดตรงที่ไปยังเว็บไซต์นะครับ คนที่ติดตั้งใหม่นะฮะมันจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เราไปตั้งค่าแอปไม่รู้จักให้เราเข้าไปเปิด แล้วก็จะสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเคพี่ก็จะเปิดเข้าในแอปนะครับผมนี่ โอเค ก็จะไม่มีโฆษณานะ ตัวละครก็จะเลือกได้ทุกตัวเลย เดี๋ยวเราเข้าไปลองดูว่ามันจะใช่ mod ประตูเยอะหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชม นี่ไง ก็จะเป็น mod ประตูเยอะนะฮะคุณผู้ชม ประตูข้างในก็สามารถปิดได้นะฮะคุณผู้ชม
Okay.
นี่พี่ก็จะปิดนะ ปิดให้รอบๆเลยนะฮะคุณผู้ชม เพราะว่าผีมันตอนถ้ามันเข้ามาได้เนี่ย มันก็จะพังประตูข้างในนี้ก่อนนะ มันก็ไม่เดินเข้าไป ฆ่าคนนะครับคุณผู้ชม ทั้งที่มันมีทางเข้าให้ผีเข้าไปฆ่านะคุณผู้ชม <laughs> มันไม่เข้าไปไง นี่ครับถ้าปิดเสร็จก็จะประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่จะย้ายประตูไปแทนประตูที่พังนะเอ้ยกดผิดคุณผู้ชม ไปนอนเฉยเลย ก็นึกว่าจะเปิดประตูฮะไม่เป็นไรถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ประตูมันก็พังแล้วว่ะเราก็นอนสู้ผีต่อไปนะครับคุณผู้ชมนอนสู้ชีวิตครับคุณผู้ชม <laughs> ต้องบอกเลยว่าผมเป็นราชานอนสู้ผีนะครับคุณผู้ชมผมก็ ถึงแม้ประตูจะพังผีจะเข้ามาได้เราก็ไม่กลัวนะฮะคุณผู้ชมพี่ก็สามารถ สู้ผีได้ปกตินะครับคุณผู้ชมไม่กลัวครับไม่กลัวครับมาแล้วมาแล้ว นี่ครับไม่กลัวฮะเรายังมีประตูมากันอยู่นะฮะคุณผู้ชมถึงแม้มันจะมีช่องโหว่ให้เข้ามานะครับผีก็ยังไม่มีสมองเหมือนเดิมนะฮะ โอเคไม่เป็นไรผมจะอัพเป็นประตูทองละกัน นี่ ถ้ามันไปพังประตูบานอื่นนี่แตกแน่นอนฮะคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวพี่จะรีบอัพแล้วกันพี่ก็ได้อัพประตูรอบๆของพี่นะครับให้เป็นประตูทองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> เอ้าแล้วพี่ไปเอาเงินที่ไหนมาอัพล่ะครับไม่ต้องใช้เงินก็ได้นะครับคุณผู้ชมนี่ถ้าเรากดที่ประตูนะฮะมันจะมีที่เป็นกล้องวิดีโอนะฮะคุณผู้ชมกดตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถอัปเดตได้เลยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องใช้เงินนะเห็นเตียงของผมนะครับมันขึ้นเงินเท่าไหร่512 512มันก็ปกติครับใน mod เวอร์ชันประตูโคตรเยอะนะฮะคุณผู้ชมมันสามารถอัพเพิ่มได้อีกนะฮะพี่จะอัพให้ดูนะฮะคุณผู้ชม โอเคนะครับคุณผู้ชมสูงสุดก็ได้เท่านี้นะฮะคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่ากี่ล้านล้านนะฮะ <laughs> โคตรเยอะนะฮะคุณผู้ชมชายที่มีเงินที่สุดในเกมนอนสู้ผีนะฮะ <laughs> อะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมโหลดมาแล้วก็จะได้เวอร์ชั่นเป๊ะๆอย่างพี่เลยนะฮะ แต่ยกเว้นบางรุ่นนะฮะไม่สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ได้นะครับคุณผู้ชมบางรุ่นไม่รองรับนะฮะก็ต้องเสียใจด้วยนะครับ แต่สำหรับคนที่โหลดได้ก็ยินดีด้วยนะฮะคุณสามารถมาลองเล่นดูได้นะครับมาสัมผัสผีเลเวล 99 นะฮะ <laughs> ผีเข้ามาในอาณาเขตของเรานะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะให้ดูอะไรสักอย่างนะฮะคุณผู้ชมตั้งหน้าตั้งตาดูให้ดีนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะซื้อปืนไว้ขาของผีนะฮะ นี่ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ <laughs> ซึ่งอารมณ์ของผีในตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมก็จะเป็นอิโมจิอันที่ 5 ของคุณผู้ชมนะครับและเราไม่เพียงนอนได้แค่ห้องนี้เท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมห้องนี้ก็ น่าจะถูกใจคุณผู้ชมหลายคนเลยนะฮะคุณผู้ชมหรือว่าใครชอบแบบไม่มีกำแพงนะฮะชอบแบบประตูล้วนๆเลยนะครับก็จะเป็นห้องนี้นะแต่ว่าห้องจะเล็กไปหน่อยนะครับคุณผู้ชมและใครที่ไม่อยากนอนคนเดียวไม่อยากเหงานะฮะคุณผู้ชม ก็แนะนำห้องนี้นะครับมันจะมี4เตียงนะแต่ว่าผีมันพังไป3เตียงแล้วนะครับคุณผู้ชมประตูก็เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับห้องนี้นะครับออกแนวแปลกๆนะครับคุณผู้ชมก็เหมือนกับมือที่ชูนิ้วนะฮะ <laughs> แล้วยังไม่พอคุณผู้ชมเราสามารถซื้อไอเทมได้แบบซ้ำๆได้เยอะเลยนะเครื่องซ่อมประตูนะครับเราสามารถซื้อได้สูงสุด10เครื่องนะฮะคุณผู้ชม นี่ ก็ซื้อได้10อันนะครับแล้วอย่างอื่นล่ะ มันก็ได้10อันเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะลูกแก้วไฟฟ้าจะตู้ ATM หรือว่าจะตู้เย็นนะฮะก็ได้10ชิ้นเหมือนกัน ลวดหนามอะไรทั้งนั้นก็ได้10ชิ้นนะ แต่ว่ามันมีตัวหนึ่งนะครับที่ซื้อได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับคุณผู้ชมก็คือ เครื่องอนุภาพนะครับมันสามารถซื้อได้100ชิ้น100ชิ้นเลยนะคุณผู้ชม <laughs> เกินปุยมุ้ย อ่ะเดี๋ยวพี่จะซื้อให้ดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมซื้อให้เต็มห้องเลยนะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมพี่ก็ได้ซื้อของให้เต็มห้องเลยนะครับคุณผู้ชมว้าวโคตรเยอะนะฮะ <laughs> ก็ซื้อได้เต็มอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมโคตรอลังการงานสร้างเลยนะฮะคุณผู้ชมสองคนนี้ก็หาเงินได้เยอะเหลือเกินนะฮะ <laughs> ตอนนี้ผีมันก็เกาประตูเลือดลดเองนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเราซื้อลวดหนามเนาะจะประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมสำหรับคนที่อยากเล่นก็ทำตามทุกขั้นตอนที่พี่สอนไว้เลยนะฮะก็จะได้มอดนี้มาเนาะคุณผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเวลาผมโพสต์คลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะเป็นคนแรกที่ได้รับชมอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย